Ja, jij ook?
Ja, danke.
Laat gewoon nog een paar staan, het is een varken groeien.
Ja.
เก็บผักเสียนก่อนพี่น้องเก็บผักเสียนก่อน
Nog een keer plukken.
Ja, dat is wel waar, ja.
Ja.
ไอ้ไอ้เก็บก่อนเก็บผักเสียนก่อนเก็บผักเสียนเบิ่งเบิ่งผักเสียนเบิ่งยายนั่น <laughs> เบิ่งยายนั่นฝรั่งชวนคุยค่ะโอ้ยผักเสียนหลายหลายมื้อเจ้าเอ้ยเก็บบ่หวาดบ่ไหวเลยนี่เห็นเบิ่งมีแต่อวบอวบมีแต่อวบเด้อจักอึดจักอยากพุ่นจะเอาขนาดไหนพุ่นพุ่นเฮ้ยผักเสียนหาจนทั่วฟ้าพลิกแผ่นดินบัดสีมาพอพออยู่แถวบ้านตะของพูนยาวไปพูนนู้นยาวไปนู่นนู่นยาวไปนู่นอืมอืมอืมโอ้ยโตแตก
อืมตัวตัวอย่างว่า
ปื๊ดพี่น้องจักอึดจักอยาก
มันประมาณสองสามมือที่แล้วเนาะ
อย่า
อัวแบบงามคักเลย
อย่า
อันนี้มันดีแล้ว
แต่ก็ถือว่าอวบอยู่เด้อืมอืมอ้วอ้วพี่น้องผักเสียนจ้าทายอยู่จ้าพุ่นน่ะพุ่นน่ะอวบอวบพุ่นน่ะเฮ้ยอวบแห้งหลายแห้งเก็บให้คนละคนอิจฉากันนะมึงอวบขนาดพุ่นน่ะพุ่นน่ะสวยเลือกได้นะจ๊ะสวยเลือกได้นะจ๊ะพุ่นน่ะเสียงดังปุปุปุเฮ้ยหลายขนาดจักอึดจักอยากเจ็บกินบ่ถือก หลายโพด เก็บเอาบ่ถึง มันเยอะเหลือเกิน ผู้นำเจ้าเบิ้ง เฮ้ย งามขนาด ผักเสียนฝรั่งที่ฝรั่งไม่กิน แต่คนไทยกินเป็นเบิด ผักเสียนผักดอกแค่ ผักกุมผักสะเดา เห็ด สารพัด สารพัดจะหากิน คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า